สำหรับใครที่อยากหาผลถาวร มีงบนิดเดียว นี่เลยครับเว็บ Xo Zone มีบริการสุ่มผลถาวร เริ่มต้นที่ ห้าสิบ เอง ต่อครั้งนะ แล้วก็สุ่ม game pass ยี่สิบ บาท โอ้โห โคตรโหด สุ่มเผ่า วี สี่ สามสิบ บาทต่อครั้งทุกคน โอ้โห <laughs> พี่สุ่มผลถาวรแต่ได้โทเค็นเฉย แต่โทเค็นนั้นเอาไปแลกของได้ เช่นเผ่า วี สี่ ผลถาวร ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ไปจัดกันเลย เจอกันครับ เบื่อกันหรือยังการเล่นเกมไม่โหดกันสักที ถ้าอยากเป็นสายเทพทูนี่เลย เว็บ Khanthep มีทั้งกดผลปีศาจและ game pass Blox Fruits กล่องสุ่มไก่ตันเริ่มที่ สามสิบเก้า บาท มีเยอะแยะเลย ยังไม่พอมีศูนย์รวมเติมเกมมากมาย เช่น Rov Free Fire Valo พับ จี ที่นี่ที่เดียว เว็บ Khanthep รับประกัน confirm โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะทุกคน วันนี้พี่ NamDaeng ก็จะมาแนะนำ map Anime Star Simulator ครับทุกคน คือเป็นแบบใหม่อีกแล้วเว้ยทุกคนแนว simulator ที่ภาพโคตรสวยแล้วก็น่าจะสนุกเลยนะ คิดว่าแบบคิดว่ามันเหมือนแบบ map หนึ่งป่ะทุกคนดูอ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พาไปดูก่อนนะว่าเหมือนหรือเปล่าเหมือนที่น้องๆคิดหรือเปล่า หรือว่าพี่คิดอ่ะอ่าเมื่อก่อนนะอืมพี่จะไม่บอกนะว่า map อะไรนะอ่าตรงนี้คือจุด warp นะทุกคนเหมือน teleport อะดูดิทุกคนเหมือนไหมถ้าทางขวามีธนาคารนะ เหมือนธนาคารอะชัดเลยแบบนั้นเลยอะที่น้องๆคิดอยู่อะแต่มันไม่มีไงธนาคารตรงเนี้ย แล้วก็อัปเกรด โอ้โห เปรียบเลย แต่รูปทรงไม่เหมือนนะทุกคน ยิ่งสำคัญทางซ้ายทางขวาน้องๆคิดว่าเหมือนปะคุ้นๆไหมเนี่ยคุ้นๆไหมเดี๋ยวให้ดู game pass ดีกว่า รูปร่างหน้าตา พอนึกออกหรือยัง ติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นแหละที่น้องคิดนั่นแหละใช่น้องๆ เหมือนเลยอะแต่ภาพโคตรสวยอะเดี๋ยวพี่ขอเบาเสียงก่อนมันเสียงดังมากเลยอันเนี้ย <laughs> เสียงดังมากเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเบาเสียงนะอันนี้พี่ต่อทีละหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปดูรายละเอียดในเกมก่อนนะ ว่าเป็นยังไง อ๋อ อันนี้เหมือนแบบเกมเพิ่งเปิดนะทุกคนเดี๋ยวพี่ดูว่าเกมเพิ่งเปิดจริงเปล่า นี่ดูทุกคนคนเล่น สี่พันเจ็ดร้อย นะทุกคน อันนี้คือคนเล่นนะ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วก็คนกดไลค์ สี่พันแปดร้อย ทุกคน แล้วก็คน dislike สองร้อย กว่า แสดงว่าเกมสนุกแน่นอนครับทุกคน ก็คือตอนนี้เวลาตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งนะตีหนึ่งเลยอะคนเล่นประมาณนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะโอ้คิดถึงวันเก่าๆเลยทุกคน ถ้าตรงนี้มีบอสนะใช่เลยอะตรงนี้ถ้าตรงนี้มีบอสอะ โอ้โหโคตรเท่อะเฮ้ย ใช่ด้วยมีบอส ตรงนี้คือป้ายรางวัลจำได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีป้ายรางวัลเป็นตัวตัวเป็นรูปคนนะทุกคน แล้วก็คือตรงนี้มีบอสทุกคน เฮ้ย หรือว่ามันเป็นซีซั่นสองวะ ไม่น่าใช่นะ แต่มันเพิ่งเปิดด้วย สิ่งที่พี่คิดไม่น่าใช่หรอกมั้งทุกคนอาจจะแบบคล้ายๆกันแหละ พี่คิดว่าถ้าเราปลดด่านได้มันจะอย่าบอกนะคล้ายคลึงกันเลยอะถ้าไม่ใช่เจ้าของเกมเหมือนเหมือนกันอะมันคงไม่ใช่เกมอัปเดตหรอทุกคน อย่าบอกเกมอัปเดตพอดีอ่ะพี่มาตอนเกมแก้ไขพอดีเลยว่ะทุกคนเหมือนเขากำลังอัปเดตอะไรสักอย่างอ่ะเนี่ยมาละพี่ทำคลิปตอนนี้เกมอัปเดตพอดีทุกคนมันเหมือนแบบเหมือนอ่าคล้ายๆแก้ไขระบบหลังบ้านมั้งคนเล่นมันมีทั้งหมดแปดคนเองอะในเซิร์ฟทุกคนถ้าสิบสองคนจะดีมากเลยอะอันนี้มันแปดคนนะคือแบบนี้ในเซิร์ฟนะครับรับได้แค่แปดคนนะทุกคนถ้าสิบสองคนโคตรดีอะเดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับทุกคนนี่กดคลิกกดคลิกนะกดคลิกคลิกเลยถ้าเราอยากให้อ่าไอ้บวกหนึ่งเยอะๆเนี่ยไอ้บวกหนึ่งบวกหนึ่งอะกลายเป็นบวกสองบวกสามคือเราก็ต้องนี่ครับฝึกซ้อมครับนี่เห็นไหม เอาเพชรอะแรกอะมันจะเป็นสองนะทุกคนปุ๊บเห็นปะมันกลายเป็นสองแล้วถ้าเราอยากได้เพชรเยอะๆเราต้อง rebirth ครับทุกคนนี่ตรงนี้ rebirth นะ นี่ rebirth ตรงนี้คือเราต้องมีเอ่อไอสีเนี่ยไอสีเหลืองๆเนี่ย เนี่ยปุ๊บเห็นปะมันก็จะกลายเป็นอันนี้แหละ มันจะรีแล้วเห็นไหม แล้วมันก็จะได้และคือมันจะได้เยอะขึ้นนะทุกคน เนี่ยรูปแบบเนี่ยเหมือนเลยเหมือนเป๊ะเลย ก็มันจะได้เพชรเห็นไหมมันจะได้เพชรอีกสามอันได้แค่สามอันนะเห็นไหมปุ๊บสมมุติถ้าเรามีเจ็ดสิบใช่ไหมทุกคนถ้าเรากดอันเนี้ยปุ๊บคือเจ็ดสิบนั้นหายหมดเลยนะมันจะได้แค่สามอันสมมุติถ้าเรามีเจ็ดสิบเราแลกอันนี้ดีกว่านะทุกคนเพราะมันจะได้สิบห้าอัญมณีนะทุกคนเข้าใจไหม คือเผื่อบางคนแบบอ่าไม่เข้าใจหลักการนะทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนโอ้โหเหมือนแบบนั้นเป๊ะทุกคน แต่ภาพโคตรสวยอะเฮ้ยน่าเล่นจัดเลยเนี่ยหรือว่าเราเอาแบบนี้เป็นแบบหลักดีวะทุกคนพี่ได้จริงจังดีปะตอนนี้พี่ยังไม่มีแบบไหนที่จริงจังเลยทุกคนก็รอแบบ เอ พี เอส สอง เปิดหรือว่าแบบที่กำลังเปิดเร็วๆนี้อยู่นะทุกคนพี่ชอบแบบแนวเนี้ยโคตรหนุกอะพี่ชอบแบบแนวประมาณเนี้ยแนวฟาร์มแบบเนี้ยทุกคนสนุกดีครับพี่ว่าแบบอ่าประมาณเนี้ยมันดีนะเพราะไอ้พวก skip อะเข้าใจไหมคน skip อะมันก็กด auto click ปกติแหละเนี่ยกด auto click เนี่ยต่อให้เก่งแค่ไหนมันก็ต้องต้องฟาร์มอะยืน เอ เอฟ เค อะเอาง่ายๆอะเนี่ยมันมันดีอย่างเนี้ยทุกคนแบบประมาณเนี้ย คือเราต้องฝึกซ้อมตรงนี้บ่อยๆทุกคนมันจะดีมากเลยเนี่ยเราต้องฝึกซ้อมกัน เอามาแลกเอาเพชรมาแลกคือเพชรก็ต้อง rebirth อยู่ดีอะอ๋อเอา rebirth ก่อนเอาสักสองร้อยห้าสิบนะทุกคนจะได้สี่สิบห้าอัญมณี สองร้อยห้าสิบ โอเคสองร้อยห้าสิบแล้วแล้วก็ rebirth ไปเลย อุ้ยเรามีโอ้โอ้ไม่ทันว่ะไม่ได้เอาใหม่ ฟาร์มใหม่ฟาร์มง่ายทุกคนฟาร์มง่ายต้อง เอ เอฟ เค บ่อยๆอ๋ออันนี้คือระบบสัตว์เลี้ยงอืมอันนี้ Robux อ๋อใช้เอ้ยใช้ร้อยเองทุกคนเราสุ่มเลยครับ ว้าว โหลูกเล่นมันโคตรดีเลยว่ะทุกคนเอฟเฟกต์มันดีจัดเลย โอเคเราได้มาแล้วนะครับเรากดกระเป๋าก่อนอ๋อ เห็นปะมันจะคูณเพชรหนึ่งอันแล้วก็คูณไอ้สีเหลืองๆอ่ะอีกสองอันทุกคน ซามูไรใส่ได้ทั้งหมดสามตัวนะทุกคนโอเค ทีนี้เราตี tier สี่แล้วมันก็ฟาร์มง่ายขึ้นเลยเห็นปะ นี่เลยทุกคนประมาณนี้เลยเฮ้ยหรือว่าเราเดี๋ยวรอคลิปหน้าดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเทคนิคการฟาร์มต่างๆเดี๋ยวพี่ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันทุกคนเดี๋ยวมันแบบคลิปมันจะยาวไปนะครับคลิปนี้พี่พี่ทำคือแบบพี่แนะนำ map ให้น้องๆดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอคลิปหน้าเดี๋ยวพี่สอนเล่นนะครับทุกคนก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามกดให้ด้วยนะครับก็ถ้าใครเบื่อเบื่อแบบพวกสคริปต์นะแบบไปไหนก็เจอแบบสคริปต์สคงสคริปต์ก็รอติดตามพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่พาแบบพาไปหาแบบที่แบบพวกใช้สคริปต์มันก็โกงไม่ได้เอาง่ายๆก็คือแบบนี้แหละมันโกงไม่ได้นะก็แค่ยืน เอ เอฟ เค เหมือนที่เราปกตินี่แหละยืน เอ เอฟ เค เหมือนกันนะต่อให้สคริปต์ก็ยืน เอ เอฟ เค ใคร เอ เอฟ เค นานกว่ากันแล้วก็เอาง่ายต้อง เอ เอฟ เค แข่งกัน เอ เอฟ เค ประมาณนั้นทุกคนแบบนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับทุกคนก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะขอคลิปนี้ขอสักห้าสิบไลค์สักร้อยไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี